ที่มีผู้แปลออกมาเป็นภาษาไทย เป็นหนังสือที่เขียนโดยนักเขียนเยอรมันนะคะ เรื่องของสิทธารถะ ถ้าจะว่าไปก็เหมือนกับเป็นการ จะว่าเป็นพุทธประวัติก็ไม่ใช่ เพราะเขาเขียนเป็นเชิงนวนิยาย แต่ก็อิงถึง ประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่รู้สึกประทับใจมาก ในส่วนตัวเมื่ออ่าน ก็เมื่อผู้เขียนเขาได้กล่าวถึงความสงบระงับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ผู้มองเห็นนะคะ พอมองเห็นเมื่อเวลาที่พระองค์เสด็จออกไปบิณฑบาตในตอนเช้านั้น มองเห็นความสงบระงับที่ปรากฏอย่างชัดเจนทั่วพระองค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเขายังย้ำไปว่า ความสงบนั้นปรากฏขึ้น แม้แต่ที่ข้อพระหัตถ์ ก็พูดง่ายๆก็คือว่าที่นิ้ว ที่มือแล้วก็ที่นิ้วทุกข้อพระหัตถ์ปรากฏความสงบระงับทั่วไปหมด นี่ก็คือพูดถึง ความที่ทรงพร้อมด้วยศีลสมาธิปัญญาอย่างถึงที่สุด อย่างปราศจากความด่างพร้อยแม้แต่นิดเดียว และความบริสุทธิ์แห่งศีลสมาธิปัญญานั้นปรากฏอย่างต่อเนื่อง โดยตลอดและก็มีอยู่ทุกขณะที่พระองค์เอง หรืออย่าง ท่านพระอัสสชิคงนึกออกนะคะ ที่เมื่อท่านพระสารีบุตรที่เป็นพระอัครสาวก สมัยที่ยังเป็นปริพาชกนะคะ แล้วก็ได้ไปศึกษาธรรมะ กับท่าน สัญชัย คืออาจารย์สัญชัย เพราะเป็นผู้ที่พยายามจะแสวงหาโมกขธรรม กับท่านพระโมคคัลลานะ เป็นเพื่อนอันสนิทกันนะคะ ทีนี้เมื่อในขณะที่ ท่านได้ไป แสวงหาธรรมก็ฟังคำสอนคำอบรมของท่านอาจารย์สัญชัย ท่านเป็นผู้ฉลาด ท่านพระสารีบุตรในขณะนั้น ท่านเป็นผู้ฉลาด ท่านก็สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ประพฤติปฏิบัติตามที่อาจารย์สัญชัยสอนได้ทุกอย่างทุกประการ จนกระทั่งอาจารย์สัญชัยหมด หมดความรู้ที่จะสอน แต่ท่านพระสารีบุตรและท่านพระโมคคัลลานะทั้งสององค์นี้มีความรู้สึกว่านี่ยังไม่ถึงที่สุด เพราะความสุขสงบเย็นที่บังเกิดขึ้นภายในนั้น ยังไม่ถึงที่สุด คือยังไม่มีความสงบ หรือ ปรากฏความสิ้นแห่งทุกข์ คือความกระวนกระวายอะไรอย่างนี้มันยังไม่ถึงที่สุด มันยังมีอะไรปรากฏแปลกปลาบอยู่ในใจขึ้น ฉะนั้นวันหนึ่ง ท่านพระสารีบุตร ซึ่งยังเป็นปริพาชกอยู่เนี่ย ก็เดินเข้าไปในเมือง ก็เผอิญพบท่านพระอัสสชิ ซึ่งกำลังออกบิณฑบาต คงจะจำได้ ท่านพระอัสสชิก็เป็นหนึ่งในปัญจวัคคีย์ที่ได้รับฟังพระธรรมเทศนากันแรกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนกระทั่งได้บรรลุอรหัตผลนะคะ ท่านก็ออกไป เดินออกไปบิณฑบาต ในขณะนั้นพอท่านพระสารีบุตรในขณะนั้นที่ยังเป็นปริพาชกอยู่ พอตาประสบพบเห็นภาพของท่านพระอัสสชิเท่านั้น มีความรู้สึกประทับใจอย่างลึกซึ้งในทันที สิ่งที่ประทับใจก็คือ อินทรีย์ที่ผ่องใส อินทรีย์ที่สงบระงับ มองดูแล้วชวนให้เลื่อมใสชวนให้เคารพยกย่อง แล้วก็ท่านก็คิดว่าท่านพระเถระองค์นี้จะต้องเป็นผู้ที่มีธรรมะ อันน่าเคารพบูชาประจำใจทีเดียวท่านจึงมีอินทรีย์ที่ผ่องใสแล้วก็อินทรีย์ที่สงบระงับถึงเช่นนี้ แล้วท่านพระสารีบุตรก็เดินตามท่านพระอัสสชิไป แต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปกราบเรียนถามอะไรในขณะนั้นเพราะว่าท่านก็รู้การควรไม่ควรเห็นว่ายังเป็นระยะเวลาของการบิณฑบาต จนกระทั่งท่านพระอัสสชิเสร็จจากการบิณฑบาตเรียบร้อยแล้วท่านจึงเข้าไปเรียนไปกราบเรียนถามว่า ธรรมะที่ท่านได้เรียนรู้เนี่ยคืออะไรท่านอยากจะขอฟังธรรมะนั้นบ้าง ท่านพระอัสสชิท่านเป็นผู้ถ่อมองค์ท่านก็กล่าวว่าท่านไม่รู้อะไรมากหรอก เพราะว่าท่านจะไม่สามารถที่จะพูดแสดงธรรมอะไรที่ละเอียดยืดยาวได้ ท่านพระสารีบุตรในขณะนั้นที่เป็นปริพาชกเนี่ยก็กราบเรียนว่า ไม่ต้องสอนอะไรมากคือไม่ต้องพูดให้มากก็ได้แต่พูดสั้นๆที่เป็นหัวใจของคำสอนที่ท่านได้รับฟังมาจากท่านครูอาจารย์ของท่าน ท่านพระอัสสชิก็บอกว่า สิ่งใดที่มีการปรุงแต่งเป็นแดนเกิด สิ่งนั้นย่อมมีแดนดับ คือพูดง่ายๆว่าสิ่งใดที่เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยสิ่งนั้นก็ย่อมจะต้องมีความดับไปตามเหตุตามปัจจัย ท่านพระอัสสชิฟังเท่านั้นแหละนะคะ ท่านมีดวงตาสว่างกระจ่างแจ้งเห็นธรรมขึ้นมาในระดับหนึ่งแต่ยังไม่ได้บรรลุอรหัตผล แต่ท่านก็เรียกว่าเป็นผู้ตกอยู่ในกระแส ตามที่ได้เรียนรู้ก็กล่าวว่าท่านเป็นผู้ที่ ได้ตกอยู่ใน ภาวะหรือในผลของการเป็นพระโสดาบัน แล้วท่านก็กราบกราบเรียนถามท่านพระอัสสชิว่า ท่านผู้ใดเป็นครูบาอาจารย์ของท่าน ท่านพระอัสสชิก็บอกว่าท่านพระสมณโคดม แล้วก็ท่านพระสารีบุตรก็กราบเรียนถามว่าเวลานี้ท่านพระสมณโคดมท่านอยู่ที่ไหนคือท่านพำนักอยู่ทางไหนท่านพระอัสสชิก็บอกกล่าวให้ทราบ แล้วท่านพระสารีบุตรก็กราบเรียนว่าถ้าเช่นนั้นท่านจะขอกลับไปชักชวนเพื่อนที่เป็นเสมือนกับเพื่อนร่วมตายแล้วก็แสวงหาโมกขธรรมด้วยกัน บัดนี้ท่านได้ค้นพบสิ่งที่เป็นธรรมะแล้ว คือธรรมะที่จะทำให้ท่านมีความผ่องใสขึ้นในระดับหนึ่งท่านก็อยากจะไปบอกเพื่อนบอกข่าวดีนี้แก่เพื่อนแล้วก็ชวนเพื่อนให้มาประพฤติปฏิบัติธรรมด้วยกัน แล้วก็ท่านก็จะติดตามท่านพระอัสสชิไปยังสำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วท่านก็กลับไป พูดคือไปชักไปเล่าให้ท่านพระโมคคัลลาฟังซึ่งอันที่จริงพระโมคคัลลาในขณะนั้นก็เป็นปริพาชกเหมือนกันนะคะพอเห็นท่านพระพอเห็นท่านพระสารีบุตรเท่านั้นนะก็กล่าวทักว่าเอ๊ะวันนี้ทำไมดูท่านมีความผ่องใสนักท่านไปได้พบ ได้ค้นพบธรรมะประเสริฐอะไรหรือขอให้เล่าให้ฟังบ้างท่านพระท่านพระสารีบุตรก็เล่าให้ฟังแล้วก็ชักชวนกันที่จะไปยังสำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมกับชักชวนอาจารย์สัญชัยว่าควรจะไปด้วยกันเถอะ แต่อาจารย์สัญชัยก็บอกว่า เอ่อเป็นอาจารย์แล้วนะคะเป็นอาจารย์มีลูกศิษย์มากมายแล้วการที่จะต้องกลับไปเป็นลูกศิษย์ของผู้อื่นอีกเนี่ยเป็นการยากคงจะเป็นไปไม่ได้หรอก ท่าน พระสารีบุตรกับท่านพระโมคคัลลานะก็พยายามชักชวนแต่ว่าอาจารย์สัญชัยก็ปฏิเสธไม่ยอมไป จนผลที่สุดเมื่อได้รับการชักชวนมากๆเข้าอาจารย์สัญชัยก็ถามท่านพระสารีบุตรว่าคนในโลกนี้ มีคนโง่มากหรือคนฉลาดมาก ท่านสารีบุตรก็ตอบว่าก็แน่ละ คนโง่มีมากกว่าคนฉลาด อาจารย์สัญชัยก็ตอบว่าถ้าเช่นนั้นก็ให้คนฉลาดไปหาพระสมณโคดมและคนโง่ก็จะมาหาเราเอง นี่ก็ทิ้งเอาไว้ให้ลองนึกดูเองนะคะว่าที่พูดอย่างนี้หมายความว่าอย่างไรแต่อย่างน้อยที่สุดก็คงเป็นเครื่องแสดงว่าเรื่องของพุทธศาสนานั้นต้องใช้ปัญญา ฉะนั้นการที่จะมีชีวิตพรหมจรรย์ หรือการประพฤติชีวิตพรหมจรรย์จะต้องประกอบด้วยปัญญาเสมอ จะเป็นศรัทธาก็ต้องเป็นศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญา การที่จะมีสติก็จะต้องมีสติที่ประกอบด้วยปัญญาถ้ามิฉะนั้นแล้วการที่จะมี การที่จะมีชีวิตพรหมจรรย์หรือประพฤติชีวิตพรหมจรรย์นั้นคงยากที่จะถึงที่สุดได้ เพราะไม่ใช่เป็นของง่าย จะต้องมีทั้งการประพฤติปฏิบัติแล้วก็ต้องมีทั้งการศึกษาขุดคุ้ยค้นคว้าให้ลึกซึ้งให้ผ่องใส จนกระทั่งถึงที่สุดแห่งความมีชีวิตเย็น ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางของการมีชีวิตประพฤติพรหมจรรย์ถึงซึ่งความผ่องใสพร้อมทั้งภายนอกและภายใน วันนี้เราก็ได้พูดกันถึงเรื่อง ชีวิตการประพฤติพรหมจรรย์นะคะก็เป็นเสมือนกับการคุยกันหรือว่าการพูดกันว่าการประพฤติชีวิตพรหมจรรย์นั้นเนี่ยมันคืออะไรและเราจะประพฤติอย่างไรเราจะต้องมีความอดทนอดกลั้นเพียงใด เพราะไม่ใช่ของง่ายไม่ใช่ของสนุกไม่ใช่ของสบายแต่ทำไมล่ะ เราถึงได้ยอมหันหลังให้ชีวิตที่เราเคยเคยรู้สึกว่าเป็นชีวิตที่สุขสบายเพราะได้กินสบายนอนสบายอยู่สบายเล่นสบายทำอะไรอะไรตามใจได้อย่างสบายสบายแล้วหันกลับมาสู่ชีวิตที่อยู่ในกรอบแห่งระเบียบวินัยจะต้องควบคุมใจควบคุมการกระทำควบคุมความประพฤติปฏิบัติของตนเองทุกอย่างเพื่ออะไร ก็เพื่ออันนี้แหละค่ะเพื่อความมีชีวิตเย็นจนกระทั่งถึงที่สุด เพราะฉะนั้นที่เราคุยกันวันนี้ก็เป็นเพียงเครื่อง แลกเปลี่ยนจะเรียกว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นประสบการณ์หรือเป็นการที่จะ เตือนกัน เตือนกันเอาไว้เพื่อไม่ให้หลงลืมหรือว่าพลั้งพลาดในการประพฤติชีวิตพรหมจรรย์ให้สามารถมีชีวิตพรหมจรรย์ที่หมดจดและงดงามสมความปรารถนา ธรรมสวัสดีค่ะ
พุทธทาสจักอยู่ไปไม่มีตาย แม้ร่างกายจะดับไปไม่ฟังเสียง ร่างกายเป็น ร่างกายไปไม่ลำเอียงนั่นเป็นเพียงสิ่งเปลี่ยนไปใน เวลา พุทธทาส คงอยู่ไปไม่มีตาย